พนมมือ ไปเคาะระฆัง
ไปยังไงเนี่ย อ่ะโอมพร้อมกันนะครับ โอ อ่ะท่าแรกเราจะเช็คส้นเท้าก่อนนะครับ จับ ที่ส้นเท้านะครับชิดกันเนาะ ท่าที่สองนะครับแบะนะครับเอานิ้วโป้งนะครับ ไว้ตรงส้นเท้าแล้วก็บิดเข้าหากันเนาะ พี่เลี้ยงดูด้วยนะครับพี่เลี้ยงถูกต้องครับถูกต้อง ดูความสั้นยาวนะครับสูงต่ำอันนี้ก็ ท่าที่สามนะครับปล่อยตามสบายปล่อยตามสบาย งอขึ้นมาชันขึ้นมานะครับแล้วเราก็ย่อตัวลงมานะครับย่อเข่ามาให้อยู่ในระดับสายตานะครับตรงส้นเท้านะครับ ดูความสูงต่ำเนาะ เสร็จแล้วก็จับที่ข้อเท้านะครับโยกนิดนึงแล้วก็ปล่อย ดูว่า เท้าข้างไหนมันเฉียงมันตั้งเท่ากันไหมนะครับ <coughs> เสร็จแล้วเราก็เดินมาทางซ้ายมือของเราเนาะ อันนี้เราก็ จับเสื้อเขานะครับให้ตึงๆนะครับ แล้วก็ชู เอามือซ้ายนะครับแปะไว้ที่
ยืนท่า
ปกเสื้อเขานะครับปกเสื้อ
ยืนท่าสวยๆหน่อย
ยืนท่าสวยนะครับขาซ้ายก้าวไปนะครับขาขวาอยู่ด้านหลังเนาะเวลาเราจะทำ ช่วงไหนนะครับเราจะยืนอยู่ตรง
มันจะได้กำลัง
แล้วก็ชูลิโพขึ้นมาครับ2 นิ้วเนาะ เท่ากันเนาะแล้วก็ลูดตามแนวกระดูกสันหลังนะครับเช็ค
ใช้มือ2 นิ้ว
ลูดลงไปตรงๆเลยครับ เช็คสัก3 รอบก็ได้ <coughs> เป็นไงครับ ใส่ไปผิดครับ <laughs> เช็คเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะคลายกล้ามเนื้อเนาะ เราจะใช้ ส้นมือเนาะอุ้งตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับ หมอนมือ เอาทาบลงไปแนวกล้ามเนื้อนะครับไม่กดกระดูกนะครับ เนาะมือขวาวางนะครับมือซ้ายประกบ
แบมือ
ถ้าเรามีเตียงนะครับผมก็จะเอาเข่าชิดเตียงไว้อย่างนี้เนาะ
ดัน
ชนเตียงไว้อย่างนี้เนาะเข่า เพื่อที่เราจะโยกไปข้างหน้าครับเห็นไหมครับ
แช่นะกดดัน
แขนตึงนะครับหน้าเชิดเนาะ
มันมีจังหวะ
แนวกล้ามเนื้อนะครับไม่นวดกระดูกเขานะครับ หน่วงเน้นนิ่งนะครับ
ฟังให้เขาใช้มือ
1 2 3เปลี่ยนจุด หน่วงเน้นนิ่งครับ1 2 3เปลี่ยนจุด เราก็จะคลายสัก3รอบนะครับ เวลาเราคลายกล้ามเนื้อเราพยายามจับสัมผัสด้วยนะครับว่า มีตรงไหนที่แข็งเกร็งขึ้นมาเราก็จะ นวดตรงนั้นเยอะหน่อยนะครับ ให้กล้ามเนื้อคลายเนาะแต่ถ้าไม่เป็นไรมากเราก็เบสิกเราก็นวดแค่3รอบเนาะ ถ้าเรามีเวลาเราก็นวดคลายให้เขาเยอะหน่อยก็ได้ หน่วงเน้นนิ่งเนาะ3รอบ เสร็จแล้วเราก็นวดอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เอาขูดมะพร้าวเลยใช่ไหม ชูมือซ้ายขึ้นมานะครับตั้งนิ้วโป้งขึ้นเนาะ มือขวานะครับเราก็กำไปที่นิ้วโป้งอย่างนี้นะ เราก็ไปที่ร่องสะบักเขานะครับเราจะใช้ตรงนี้นะครับ สันมือเนาะ ประมาณเนี่ยอย่างเงี้ย ขูดลงไปนะครับ36 ครั้งนะครับเอานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 21 22 23 24 25 30 31 32 35 36
อย่าไปถึงนั้นมันร้อน กดลงไปแล้วแช่
เสร็จแล้วเราก็มาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เราจะไม่เดิน อ้อมหัวคนไข้นะครับเดินอ้อมเท้าคนไข้มานะครับ เพราะว่ามันจะไม่สุภาพนะถ้าเราข้ามหัวเขาเนาะ เหมือนกันครับคราวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นมือซ้ายเนาะ วาง มือขวาประกบลงไปนวดคลายกล้ามเนื้อเขานะครับ หรือถ้าคนจะใช้มือขวาก็ได้แล้วแต่นะครับซ้ายขวาเอาตามแต่ถนัดนะครับ หน่วงเน้นนิ่งตามแนวกล้ามเนื้อนวดไปนะครับ
ประมาณ
ถูกต้องแล้วไล่ลงไปไล่ขึ้น
ห่างจากกระดูก ห่างจากกระดูก
ค่อยๆค่อยๆทำไป
เชิงกลางนิ้วหนึ่ง แล้ว
พยายามเชิดหน้าเนาะเชิดหน้า
ไม่ต้องกดแรงไม่ต้องดันนานดัน
โยกตัวใช้น้ำหนักตัวช่วยนะครับเราไม่อัดไม่กดใช้ตัวขยบออกไปนะโยกตัว
ดันไปปุ๊บ ดันไปข้างหน้าปุ๊บ
3 รอบนะครับขึ้นลง
ดันไปข้างหน้าปุ๊บ
เสร็จแล้วเราก็จะมาขูดมะพร้าวนะครับเมื่อกี้เราใช้มืออะไรครับ มือซ้ายคราวนี้เราเปลี่ยนเป็นมือขวาเนาะเพราะเราชันอีกข้างเนาะแล้วก็มือซ้ายจับ นิ้วโป้งนี้เนาะ แล้ว ขูดลงไปครับ36 ครั้งนะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 34 35 36โอเค เสร็จแล้ว <coughs> เราก็จะเดินขึ้นมาอยู่บนศีรษะเขานะครับ ทำท่าอะไรต่อไปจำได้ไหมโมแป้งเนาะ โมแป้งเราใช้ตรงไหนครับ ส้นมือ เทคนิคก็คือเราวางลงไปนะครับ แล้วกระดกปลายนิ้วขึ้นมันก็จะเจอส้นมือเราพอดีถูกไหมครับ เราจะไม่ยืนห่างเตียงนะครับเห็นไหมครับผมจะเอาเข่าชิดเตียง เห็นไหมครับมันจะมีน้ำหนักเนาะ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ
หมุนไปเรื่อย
หมุนไปเรื่อยๆนะหมุนไปเรื่อยๆ
ๆไม่ต้องยกก็ได้หลาย
3 รอบนะครับ3 รอบ กระดกปลายนิ้วขึ้นนะมันก็จะโดนลงส้นพอดีเนาะ
ลงหมอน
ไล่ลงไปจนถึง อะไรนะกระเบนเหน็บเขาได้เลยเนาะ
ถึงก้นกบเลย ถึงก้นกบดันก้นกบด้วย
โอเค ถ้าต่อไปเราก็จะจับพิษเนาะเอามือแปะแล้วก็กำแล้วก็ เอาออกหยิบพิษนะหยิบพิษออก ทำท่าละ3 รอบเนาะ โอเคกำพิษออกทิ้งไป อ่ะท่าต่อไปท่าอะไรครับ ท่าอะไรครับคุณแจ็คครับ <laughs> เข้ามุมนะครับเข้ามุม เข้ามุมเนาะ คราวนี้ ยืนให้ถูกแล้วกางขาออกนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงนะครับ เห็นไหมฮะ จับศีรษะคนไข้ไป ตรงขอบหันหน้าเชิด45 องศาครับ ปลายจมูกเขาจะหันมาทางสะดือเราเนาะ เห็นไหมครับ มือขวานะครับ มือขวาเราจะทำโค้งๆปุ่มอย่างนี้นะครับ ไปตรงรอบ หูเขานะครับ ห้ามกด ลงไปในรูหูเขานะครับไม่งั้นมันจะมีลมอัดไปที่แก้วหูเขาจะบาดเจ็บได้นะครับ เชิดปลายคางเขาขึ้นนิดนึงมือซ้ายนะครับมาอยู่ที่สะบักด้านซ้ายของเขานะครับ มันจะเป็นรูป X อย่างเงี้ยเนาะ จะเป็นแบบนี้เนาะ คุณ เสื้อขาวนะครับ ย่อเข่าลงนะครับย่อเข่าลง และเราเวลาเราออกแรงครับ เราจะฉีกออกนี้ เนาะ แล้วเราต้องโน้มตัวไปข้างหน้าเลยนะพร้อมกับการฉีกออก อย่างนี้นะยืดไปให้สุดก่อนและจังหวะสุดท้ายที่สุดแล้วเราค่อย ดันออกไป นิดเดียวครับนิดเดียว ใครทำไม่ได้ยกมือนะฮะเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงไปช่วยนะครับ ใครทำได้แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เชิดไปคางขึ้น ย่อตัวลงมือคราวนี้ ใครทำไม่ได้ยกมือก่อนเนาะเราจะได้ไปพร้อมกันนะครับให้พี่เลี้ยงเข้าไปดูให้
อาจารย์ผู้ชายรบกวนอยู่โซนผู้ชายเลยค่ะฝั่งนี้ผู้หญิงมานี่
ท่าต่อไปนะครับ มาเรามาฝั่งตรงข้ามนะย่อตัวลงมือซ้ายนะครับ ไปที่โกอ้อม หูเขาเนาะมือขวาก็อยู่ที่สะบักขวาเขา เห็นไหมครับเวลาเราออกแรงเราก็จะโน้มตัวไปข้างหน้าพร้อมกับยืดเนาะ ดูที่เรายืดอย่างเงี้ยเราเช็คด้วยว่าเขาเก่งไม่เก่งนะครับ พอเขาไม่เก่งปุ๊บเราก็ ออกแรง ทั้งสองมือพร้อมกันเนาะสองข้าง เสร็จแล้วก็ ให้จับศีรษะคนไข้ เข้าที่เดิมเนาะ <coughs> ต่อไปนะครับท่าอะไรเทพนมเนาะ มายืนอยู่บนด้านบนศีรษะของคนไข้นะครับ แล้วเราก็พนมมือนะครับโดยที่ เว้นตรงล็อกกลางมือไว้นะครับเพื่อที่จะให้กระดูกสันหลังเขาเนาะเวลาเราลงไปเนี่ยกระดูกสันหลังมันอยู่ตรงร่องตรงที่เรา ว่างไว้อย่างนี้เนาะ <coughs> ให้คนไข้อ้าปากนะครับ แล้วเราก็ แขนตรงนะครับโน้มตัวไปข้างหน้า แล้วก็ กระแทกลงไป ตรงช่วงเอวระวังนะครับเพราะว่าไม่มีกระดูกรองรับนะเราเบาหน่อยแล้วเราจะไปหนักได้ทีตรง บริเวณสะโพกกับเบนเน็บอย่างเงี้ยเนาะ ทำ3รอบนะครับ เสร็จแล้ว เรามายืนอยู่ฝั่งซ้ายมือของคนไข้เนาะ จะทำท่าผีเสื้อนะครับ เวลาเราจะทำส่วนไหนเนาะเราจะยืนกลางขาอยู่บริเวณช่วงนั้นเนาะ ขาขวาเราอยู่บริเวณสะโพกเขาเนาะขาซ้ายเรา ก็จะอยู่บริเวณหัวไหล่เนาะ มือขวา ชูมือขวาขึ้นมาวางไว้ที่สะบักซ้ายปลายนิ้วชี้ไป ด้านหัวเขาเนาะมือซ้ายนะครับ มาที่สะบักขวา ปลายนิ้วชี้ไปที่ทางออกเนี่ยเนาะ เว้นร่องกลางไว้นะครับ แล้วเราก็บิดนะฮะพร้อมกับกดลงไปโน้มตัวไป กด ตามเข็มนาฬิกานะครับบิดกดบิดกระแทก กดบิดกระแทก กดบิดกระแทกช่วงเอวเบานะครับ3รอบนะครับกดบิดกระแทกกดบิดกระแทก3รอบเนาะ โอเค ใครทำไม่ได้ยกมือนะครับ วางมือถูกไหมขวาก่อนซ้ายตาม
สามรอบสามรอบ รู้สึกว่าสงสารเขาเหลือเกินนะ
ลงน้ำหนักหน่อยนะครับลงน้ำหนักหน่อย คือเวลาเราลงน้ำหนักเราต้องโน้มตัวไป ศูนย์กลางเขาเห็นไหมครับถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะไม่มีแรงในการลงไปถูกไหมฮะแต่ถ้าเราโน้มตัวเห็นไหมครับน้ำหนักตัวเราด้วยถูกไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับโยกตัวมาตรงแกนกลางเขานะครับ ต่อไป ยิงธนูเนาะ เราก็จะมายืนเราจะทำสะโพกเขาถูกไหมครับเรามายืนอยู่ตรงสะโพกเขากลางขาออก เห็นไหมฮะ เนาะ แล้วเราก็เอามือซ้ายเนี่ยยกอ้อมไปที่หัวเข่าเขาขึ้นมาเห็นไหมครับแล้วมือขวา เป็นปวกตรงนี้หน้าขาเขาจับไว้ตรงหน้าขาแล้วก็มือซ้ายนะครับเราจะอยู่ที่ สะโพกวางไว้ที่สะโพกด้านล่างเนาะด้านล่างด้านซ้ายเขาอะ ไม่ฮะ ด้านล่างนี้เนาะฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเขา ฝั่งซ้ายเขา แล้วขาเนี่ยเราก็อยู่ซ้ายอยู่ที่เดิมนะขาขวา วาดมา เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เขาไม่เก่งแล้ว ยืดแล้วลูก3จังหวะนะครับ1 2 3ออกมือขวาก็ดึงซ้ายก็ดันนะครับ ขวาดึงซ้ายดัน มีใครไม่ได้ไหมครับได้กันหมดเนาะ โอเคถ้าต่อไปนะครับจากเมื่อกี้เรา เอามือขวาอ้อมไปด้านล่างอันนี้เรามือขวามาไว้ด้านบนเหนือหัวเข่าเขานะครับ เห็นไหมครับ แล้วเมื่อกี้มือซ้ายเราอยู่ด้านล่างถูกไหมครับเปลี่ยนขึ้นมา วางด้านบน วางด้านบนเนาะแล้วก็วาดขาไปเหมือนเดิมครับ ขวาดึงซ้ายดัน3จังหวะ กระเถิบขึ้นมาหน่อยเนาะจังหวะแรกเราจะอยู่ตรงบริเวณสะโพกเขาเนาะ แล้วเราก็เถิบขึ้นมา3จังหวะ ได้ทั้งหมดเนาะท่านี้ไม่ยาก เสร็จแล้วเราก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งครับ จำไว้นะครับเดินอ้อมปลายเท้าเขา เหมือนเดิมนะครับ จะทำตรงไหนยืนตรงนั้นนะ คราวนี้ใช้มือซ้ายเนาะ จับที่หน้าขาเขาเห็นไหมครับมือขวาเราก็อยู่ที่ด้านล่างถูกไหมครับ แล้วก็ขาซ้ายวาดออกมา ซ้ายดึงขวาดัน3จุด แล้ว โอเคได้ทุกคนเนาะ แล้วคราวนี้ก็มาจับมือซ้ายมาอ้อมมาด้านหน้าครับ คราวนี้มือขวาก็อยู่ด้านบน ซ้าย ซ้ายดึงขวาดัน เสร็จแล้ว เราจะมากดจุดเวยจงเนาะ จำได้ไหมครับภาษาจีนอาจารย์สอนไป พับขาขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะหาจุดกึ่งกลางข้อพับเข่า พอเจอแล้วเราก็เอานิ้วโป้งทาบไว้เนาะ แล้วก็เอา ขาเขาวางลงเนาะ แล้วก็เอามือซ้ายเนี่ย ส้นมือซ้ายกดไปที่นิ้วโป้งเรา นิ่งๆเลยฮะ10 วิ1 2 4 5 6 7 8 9 10อ่ะพอ
จะซ้อนมันก็ได้จะกดมันก็ได้
ครับก็คือจะซ้อนนิ้วไปตรงบริเวณข้อพับอย่างนี้ก็ได้ เนาะ อ่ะ เสร็จแล้ว เราจะแทงคางหมูเนาะ พับขึ้นมานะครับ ปลายนิ้ว4 นิ้วนะครับ วางไว้ พับลงมาเลยนะครับ แล้วเห็นไหมฮะ ขาซ้ายเราก็ก้าวลงมา ย่อลงมาหน่อยแขนเราจะตรงเห็นไหมครับเพราะถ้าเรายืนอย่างเงี้ยมันไม่มีแรงแทงถูกไหมครับ เรามาปุ๊บเราจะแทงตรงๆ1 2 3แขนตรงนะแขนตรง
แขนตรงมันจะได้ถ่ายน้ำหนักได้ครับ
และเราก็จะ กดข้อพับด้านในเนาะ ใช้ ส้นมือเนาะกด ตรงๆนะกระแทกไป1 2 3แล้วเราก็ใช้มือขวานะครับจับปลายเท้าบิดออกมาคราวนี้เปลี่ยนมือซ้าย กล้ามเนื้อหัวเข่าด้านนอกแล้วก็พับเข่าด้านนอก1 2 3เสร็จแล้วก็ใช้มือซ้ายนะครับ จับที่ปลายเท้า แล้วก็กำมือหลวมๆนะครับไม่กำแน่นเนาะ ทุบไปที่ส้นเท้าเขา1 2 3แล้วก็วางลงนะครับ แล้วก็อ้อมไปทำอีกขาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ กดจุดเวยจง ภาษาจีนนะอาจารย์ว่าไงเยาส่วนพ่อ เวยจงฉิวแปลว่าอะไรปวดหลังปวดเอวให้นึกถึงจุดเวยจงเนาะ หายังไงครับขึ้นมาก่อนถูกไหมครับ เวลาคุณพี่หาคุณพี่ต้องมายืนแบบผมด้วยเนาะ เจอแล้วก็ใช้นิ้วคู่ก็ได้จับ กดลงไป10 วิเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อย เสร็จแล้วเราก็ เอามือซ้ายคราวนี้เราเปลี่ยนเป็นมือซ้ายเนาะวางไว้ แล้วก็พับขึ้นมานะฮะแล้วก็ก้าวขาขวาถอยลงมาแขนเราก็จะตรงพอดีเนาะแทงลงไปตรงๆ3ที1 2 3แล้วก็กดกล้ามเนื้อข้อพับเข่าด้านในนะครับ แทงลงไป1 2 3เปลี่ยนมือนะครับมือซ้ายจับข้อเท้ามือขวากด1 2 3แล้วคราวนี้ก็ จับ มือขวาจับปลายเท้าเขา กดลงมือซ้ายกำหลวมๆนะครับ แล้วก็ทุบลงไป3ที1 2 3แล้วก็วางลงนะครับ แล้วคราวนี้พระอาจารย์สอนวิธี รักษา รองช้ำเนาะ ยืนขึ้นไปครับ เราจะทำขาไอ้ส้นเท้าขวาถูกไหมครับ เราก็จะใช้ มือไอ้เท้าซ้ายเนี่ย เหยียบประมาณหัวแม่โป้งเขาเนาะอุ้งเท้าเขาเนี่ยล็อกไว้ ล็อกไว้แล้วเราจะใช้ เขาเรียกอะไรนะตรงนี้
หน้าเท้า
เนี่ย กระดกนิ้วขึ้นมาเนาะเพื่อเราจะเตะตรงส้นเขาเนาะ เนี่ย เอาข้างนี้ก่อนเนาะข้างขวาเขาก่อนเนาะ ข้างขวาไปพร้อมกันนะครับเท้าซ้ายเหยียบ ล็อกไว้ ที่ปลายเท้าเขาเนาะ แล้วก็ กระดกนิ้วโป้งเปิดเราขึ้นมาแล้วก็เตะไป1 2 3เตะไม่ต้องแรงมากนะครับ แล้วเราก็มาทำอีกข้างหนึ่งกันคราวนี้เราใช้ขาเท้าขวาเหยียบที่ ล็อกไว้ที่เท้าซ้ายเขานะครับแล้วก็กระดกปลายเท้าเตะ1 2 3เสร็จแล้วเราก็ลงมา เช็ค ถ้าเช็คปลายเท้าเนาะ3ท่าเหมือนเดิม ดูว่าสั้นยาวจากที่เราทำไปแล้วดีขึ้นหรือยัง โอเค เนาะ ยกขึ้นมาตั้งฉากงอเข่าดู แล้วเราก็มาเช็คสันหลังอีกทีนึงก็ได้ครับกระดูกสันหลังเราจับเสื้อให้ตรง มือซ้ายแปะไว้ที่ปกเสื้อมือขวา ชูนิ้วโป้งขึ้นมาลูดไปดูครับ โอเคขึ้นไหมสัก3ครั้งเนาะเช็ค ลูดยาวๆลงไปเลยครับไม่ขยึกขยักเนาะ โอเคเรียบร้อยเราก็จะเปลี่ยนคู่นะครับ คนที่นอนก็ขึ้นมาเป็นหมอเนาะ โอเคตบหลัง คิดเงิน <laughs> ลุกขึ้น แจ็คมาแจ็ค แจ็ค